สวัสดีครับวันนี้สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์หลายคนต้องหยุดอยู่กับบ้านแน่นอนวันนี้หลายคนเป็นวันหยุดใช่ไหมครับแล้วก็วันนี้ทางผู้เชื่อคริสเตียนนะครับก็เราก็จะไปคริสตจักรกันหรือไปโบสถ์ไปรับพระพรกัน ก็ถึงพี่น้องนะครับวันนี้ก็สามารถดูไลฟ์สดกันได้นะทางช่องทางหลายช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นโซเชียลทาง Facebook Live ทาง LINE อะไรก็แล้วแต่นะครับอยู่ในFacebook อยู่ในสังคมโซเชียลเนี่ยท่านสามารถเข้าไป ดูไลฟ์สดหลายคริสตจักรเลยนะตอนนี้ใน Facebook ก็ ส่งข้อความนะส่งพระคำส่งคำอวยพรให้กับพี่น้องทุกคนทุกท่านครับวันนี้พระเจ้าปรารถนาที่อยากเห็นหัวใจของท่านนั้นมีความสุขเราอยากเห็นคนไทยทุกคนนั้นมีความสุขครับพี่น้องครับวันนี้นะสำหรับผมเองก็มาแบ่งปันพระคำวันนี้พระคำของพระเจ้ามาถึงในพระธรรมสดุดีบทที่30นะพี่น้องครับบทที่30ข้อ5นะที่มาถึงเราแล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายนะพระพรจะถึง ทั้งหมดเลยว่ากษัตริย์ดาวิดเขียนพรรณนาถึงพระเจ้าว่าอย่างไรนะ เพราะพระพิโรธของพระองค์นั้นเป็นแค่ชั่วขณะหนึ่งและความโปรดปรานของพระองค์นั้นตลอดชีวิตการร้องไห้อาจจะอ้อยอิงอยู่สักคืนหนึ่งแต่ความชื่นบานจะมาเวลาเช้า <laughs> จะมาเวลาเช้าโอเคนะครับที่เราจะอธิษฐานร่วมกันสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาเจ้าวันนี้ขอพระคำของพระเจ้าที่มาจากกษัตริย์ดาวิดที่มาเขียนในพระธรรมสดุดีแล้วก็ส่งพระคำนั้นเมื่อ 4,000 ปีก่อนมาให้เราถึงวันนี้พระบิดาเจ้าขอพระคำข้อลึกลับที่ข้าพระองค์นั้นยังไม่เข้าใจขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นให้ข้าพระองค์ได้เข้าใจด้วยพระบิดาเจ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงรักเราขนาดไหนพระเยซูคริสต์ทรงเสด็จลงมาชำระความบาปเราแล้วพระบิดาเจ้าบัดนี้ข้าพระองค์เชื่อและวางใจในพระอันทรงฤทธิ์อธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนพี่น้องนะครับ พี่น้องครับวันนี้นะ บทที่30กษัตริย์ดาวิดบอกว่าโมทนาเพราะได้การช่วยกู้จากความตายแล้วนะ ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์จะยอพระเกียรติพระองค์เพราะพระองค์ทรงดึงข้าพระองค์ขึ้นมาและไม่ได้ทรงให้คู่อริของข้าพระองค์เปรมปรีเพราะข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์ร้องทูลขอความอุปถัมภ์จากพระองค์และพระองค์ได้ทรงรักษาข้าพระองค์ให้หาย ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงนำจิตวิญญาณของข้าพระองค์ขึ้นมาจากแดนผู้ตายทรงให้ข้าพระองค์มีชีวิต จึงไม่ต้องลงไปสู่ปากแดน ท่านธรรมิกชนของพระองค์เอ๋ยจงร้องสรรเสริญพระเจ้าและถวายโมทนาแก่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์เพราะพระพิโรธของพระองค์นั้นเป็นแค่ชั่วขณะหนึ่งและความโปรดปรานของพระองค์นั้นตลอดชีวิตการร้องไห้อาจจะอ้อยอิงอยู่สักคืนหนึ่งแต่ความชื่นบานจะมาเวลาเช้าส่วนข้าพระองค์ข้าพระองค์พูดในความเจริญรุ่งเรืองของข้าพระองค์ว่าข้าพระองค์จะไม่หวั่นไหวเลย ข้าแต่พระเจ้าโดยความโปรดปรานของพระองค์พระองค์ทรงสถาปนาข้าพระองค์ไว้อย่างภูเขาเข้มแข็ง พอพระองค์ทรงซ่อนพระพักตร์ของพระองค์ข้าพระองค์ก็ลำบากใจ ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ร้องทูลต่อพระองค์และข้าพระองค์ได้วิงวอนพระเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ ถ้าข้าพระองค์ตายพระองค์จะได้กำไร อะไรคือเมื่อข้าพระองค์ลงไปยังปากแดนผู้ตายผงคลีจะสรรเสริญพระองค์หรือมันจะบอกเล่าเรื่องความสัตย์จริงของพระองค์หรือ ข้าแต่พระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอทรงสดับและทรงพระกรุณาต่อข้าพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ของข้าพระองค์สำหรับข้าพระองค์พระองค์ทรงเปลี่ยนการไว้ทุกข์เป็นการเต้นรำ พระองค์ทรงแก้เสื้อผ้ากระสอบของข้าพระองค์ออกและทรงคาดเอวข้าพระองค์ด้วยความยินดี เพื่อจิตวิญญาณของข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์และไม่นิ่งเงียบ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะถวายโมทนาพระองค์เป็นนิจโอ้อาเมนพี่น้องนะกษัตริย์ดาวิดพรรณนาถึงพระเจ้าข้อแรกเลย พระองค์บอกว่าอย่านำข้าพระองค์ไปสู่แดนผู้ตาย วันนี้พี่น้องครับเมื่อเรามาเชื่อพระเยซูแล้วชื่อของเราจะจดอยู่ในหนังสือแห่งชีวิต พี่น้องและบาปทั้งหมดเราจะโดนชำระทุกอย่างเลยและเราจะไม่ไปสู่แดนผู้ตายอีกต่อไป <laughs> นี่คือสิ่งอัศจรรย์มากพี่น้องครับนะ และการคร่ำครวญนะกษัตริย์ดาวิดบอกว่าแม้ว่าการคร่ำครวญนะ ร้องไห้สักคืนหนึ่งแต่เช้ามาความชื่นบานก็จะมาหาเราเห็นไหมครับพี่น้องนี่คือพระเจ้าทรงโปรดปรานของเรานะทรงโปรดปรานเรามากเลยนะกษัตริย์ดาวิดได้เห็นพระพักตร์พระเจ้าได้คุยกับพระเจ้าได้สรรเสริญพระเจ้าเพราะกษัตริย์ดาวิดจากเด็กเลี้ยงแกะธรรมดาโดนสถาปนาโดนเจิมจากผู้รับใช้ของพระองค์คือ ซามูเอล และได้เป็นกษัตริย์นะขึ้นครองอิสราเอลนะแล้วก็ได้ทำ คุณงามความดีมากมายให้กับคนอิสราเอลกอบกู้ประเทศอิสราเอล ปกครองกษัตริย์ปกครองประชาชน โอ้โหสุดยอดมากหลังจากนั้นนะ ก็มีลูกชื่อว่ากษัตริย์โซโลมอนได้สืบทอดและก็ดูแลปกครองอิสราเอลมาจนมีตำนานว่ากษัตริย์โซโลมอนนั้นเป็นผู้ที่มีปัญญาจากพระเจ้าพี่น้องครับวันนี้พระเจ้าปรารถนาอยากให้ทุกท่านนะได้มีความสุขทุกท่านครับปัญญาของพระเจ้าอยู่ในพระคัมภีร์ ทุกอย่างอยู่ในพระคัมภีร์หมดไม่ว่าท่านจะทุกข์ร้อนสิ่งใดเข้ามาร้องทูลคุกเข่าต่อพระเจ้าของเรามาคุกเข่ามาอธิษฐานมาร่วมกันนะมาสามัคคีธรรมกันพี่น้องครับวันนี้เข้ามาเรียนรู้ซึ่งกันและกันวันนี้เป็นวันบริสุทธิ์วันนี้เป็นวันสปาโตทุกคนจะไปที่คริสตจักรทุกคนจะไปรับพระพรกันไปชื่นชมยินดีไปร้องเพลงไปนมัสการไปสรรเสริญกันพี่น้องนะวันนี้ผมปรารถนาที่อยากจะให้ทุกท่านเข้ามาทุกท่านครับลองเข้ามาคริสตจักรใกล้บ้านท่านท่านอยู่ตรงไหนอยู่ในพื้นที่ไหนในประเทศไทยท่านลองค้นดูครับ1ชั่วโมง2ชั่วโมงผมบวกลบประมาณไม่เกิน 3-4 ชั่วโมงครับพี่น้อง เราจะมีประโยชน์มากครับมีประโยชน์มากจริงๆฮะ3-4 ชั่วโมงเนี่ยแป๊บเดียวนะพี่น้องถ้าท่านอยู่หน้าสังคมโซเชียลเนี่ยโอ้โหแบบแป๊บเดียวเองจริงๆฮะแต่สิ่งที่ท่านจะได้นั้นมากกว่า3 ชั่วโมงท่านอาจจะได้ชีวิตใหม่ท่านอาจจะได้ธุรกิจใหม่ท่านอาจจะได้ สันติสุขใหม่ในครอบครัวความรักความเมตตาความปราณีทุกท่านครับได้เพื่อนใหม่แน่นอนคุณได้เพื่อนใหม่คุณไปคริสตจักรคุณได้เพื่อนแน่นอนคุณจะได้ความรักที่บริสุทธิ์ใสบริสุทธิ์เลยคุณจะเปิดโลกใหม่โลกแห่งความรักจริงๆโลกแห่งว่าสิ่งที่เราเองอยู่สิ่งที่เราอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะไม่สนองตอบในสิ่งที่เราเป็นอยู่แต่ท่านลงมาสิครับทุกคริสตจักรพร้อมต้อนรับท่านทุกท่านฮะบางครั้งเราอาจจะแบบว่าไม่มีทางออกแต่วันนี้เรามีทางออกแล้วเรามีทางออกแล้วพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นวิกฤตอะไรก็แล้วแต่วิกฤตโรคระบาดวิกฤตความเป็นอยู่วิกฤตอะไรตั้งแต่วันนี้เข้ามาหาพระเจ้าครับวันนี้เรามาหาพระเจ้ากันเรามาอธิษฐานต่อพระเจ้าพระเจ้าจะปลดปล่อยพันธนาการเหล่านั้นให้กับเราทั้งหลายพี่น้องครับเชื่อผมฮะผมมีประสบการณ์แล้วตลอดระยะเวลา 20 ปีเนี่ยผมมีแต่สันติสุขพี่น้องครับช่วงแรกๆเราก็สงสัยฮะแต่ตอนนี้ไม่สงสัยแล้วเรายึดพระเจ้าอย่างเดียวไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในโลกใบนี้แม้การตายยังมีกำไรพี่น้องแม้การตายยังมีกำไรวันนี้อยากเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับมาร่วมกันทุกคริสตจักรทุกพื้นที่ทุกไร้ท่านเข้าไปนะครับท่านเข้าไปเลยนะท่านเข้าไปดูท่านเข้าไปกดคอมเมนต์นะสรรเสริญพระเจ้าฟังก่อนครับไปฟังก่อนว่าเขาสื่อสารอะไรแล้วฟังด้วยใคร่ครวญฟังด้วยจิตวิญญาณฟังด้วยความสงบสุขฟังด้วยมีสันติสุขพี่น้องครับพระเจ้าปรารถนาที่จะรับลูกทุกคนกลับบ้านแห่งสันติสุข ขอบคุณนะฮะวันนี้นะวันนี้เป็นวันสะบาโตวันบริสุทธิ์นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่23 มกราคม นะ 2022 หรือปี 2565 เราปรารถนาอยากให้ทุกท่านนั้นมีสันติสุขเราอธิษฐานร่วมกันสาธุการแด่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเวลานี้พี่น้องของข้าพระองค์หลายคนได้ฟังคลิปนี้แล้วอยากมีประสบการณ์กับพระเจ้าขอพระองค์ทรงปรารถนาทรงส่งทูตสวรรค์ทรงส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปปกป้องเขาด้วยพระบิดาเจ้าเขาพร้อมที่จะกลับใจใหม่เขาพร้อมที่จะเดินทางใหม่เขาพร้อมที่จะให้พระเยซูคริสต์มาเป็นผู้นำทางของเขาพระบิดาเจ้าบัดนี้ข้าพระองค์เชื่อว่าลูกของพระองค์หลายคนหลายร้อยล้านคนกำลังจะกลับบ้านในสันติสุขนี้พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์เหลือเกินทุกคริสตจักรเปิดบ้านต้อนรับทุกคนพระบิดาเจ้าทุกความรักของพระเจ้าโอบอ้อมอารีให้กับทุกคนพร้อมซับน้ำตาให้กับทุกหยดน้ำตาหลายคนตกในพระบิดาเจ้าหลายคนน้ำตาตกในขอพระองค์ทรงเช็ดน้ำตาทุกหยดเถิดวันนี้ทุกคนเข้ามาน้ำตาจะไม่มีความโศกเศร้าจะมีเราจะมีแต่ความชื่นชมยินดีพระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแห่งชาวนาซาเรตอาเมนอาเมนพี่น้องครับแล้วพบกันใหม่นะครับ เอเมน
ที่อิสยาห์ได้เห็น
ฮาเลลูยา
ว่าจะมีการนำความอัศจรรย์พระองค์ทรงได้ยินเสียงของเรา
ฮาเลลูยา
ขอเราฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา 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 พระเยซู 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 เอเมน
ดูแม่ดูแม่นะ
ใช่ โอ้ชัดมาก